สวัสดีครับผมหมอแคนแบงค์นะครับผมเมื่อนี้กลับมาทำการรีวิวแคนตัวนี้เป็นแคน C sharp minor นะครับผมอ่า ก่อนจะส่งให้อ่าอ่าฝรั่งนะครับต่างประเทศนะครับมาทำการรีวิวเสียงเพื่อพี่น้องทางไทยอยากสั่งนะครับไปเป่าทางหมอลำนะครับเป็น C sharp minor นะครับผม นะครับประมาณนี้แคนเพิ่งประกอบเสร็จมาทำการรีวิวเลยยังไม่ทำการมัด นะครับผมยังไม่ทำการอ่าติดพิสูจน์เปลี่ยนเลยนี่ <laughs> สดๆร้อนๆเลยนะครับช่างยงอ่าเป็น อ่าทำการประกอบเสร็จผมกลับมาทำการรีวิวเลยนะครับเสียงสดๆเลยนะครับผมอันนี้บัวแมนคลิปตัดต่อนะครับเป็นเสียงสดเสียงสดเลยนะครับผมมาลองฟังกันยาวๆเบิ่งตัวนี้เป็นแคนลิ้นเงินนะครับลิ้นเงินแท้ เสียงก็ใหญ่ลิ้นก็ใหญ่นะครับนะลิ้นใหญ่นะครับผมมาลองฟังกันเบิ่งนะครับผมนะ สิเป่าทางเตยนะครับผมมาลองฟังกันเบิ่งครับ เสียงกับประมาณนี้นะครับผม แคนอ่า แคนเป็นแคนแปดนะครับผมอ่า C sharp minor นะครับเป็นเตาไม้ลักนะครับผมนี่บริลงสีเป็นสีแท้ๆเลยนะครับผมนะบรรยากาศยามแลงนะครับมาทำการรีวิวนะครับผมประมาณนี้เป็นเสียงสดๆนะครับเสียงสดๆเลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเขามาได้เลยนะครับผมผมสิลองขึ้นอ่านหนังสือเบิ่งนะครับขึ้นหัวมันนะครับผมมันสิ เสียงทุ่มๆม่วนๆนะครับมันสิคักครับผมผมว่าเสียงทุ่มๆอ่ะ เสียงม่วนครับโอ้รถอีตอกมาพอดีพี่น้อง เสียงอาจจะรบกวนจักหน่อยเด้อครับผม อ่า ประมาณนี้ <laughs> เสียงกับประมาณนี้ครับผมลองฟังกันเบิ่งเนาะยาวๆจักหน่อย มันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ครับผม นะประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเขามาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ